สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักสู้จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ บุกถึงบ้านเซียนเฒ่าวันนี้นะครับ วันนี้เซียนเฒ่าตั้งใจเอาจริงนะครับกับ นักสู้สุรินทร์มาชมกระดานที่หนึ่งนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ นักสู้สุรินทร์นะครับอยู่ในหมากหงาย นะครับก็เดินอย่างช้าๆระมัดระวัง แต่ว่าเป็นการเดินที่ เต็มรูปแบบนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นยังไงนะครับมาชม ฝีมือของ นักสู้สุรินทร์นะครับ ตามที่ได้เทสดูแล้วก่อนที่จะทำการแข่งขันก็ เป็นนักสู้คนหนึ่งที่มีอนาคตนะครับแต่ว่าวันนี้ อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ จะถูกดับหรือว่าจะ ยังไงก็ดูวันนี้นะครับ ในรูปเกมนั้นบอกว่าเซียนเฒ่านั้นเอาจริง หลายนักสู้ที่มาสู้กับเซียนเฒ่านั้นหลายครั้งที่ ทำให้เซียนเฒ่า พลั้งนะฮะหรือว่าพลาดพลั้ง แต่คราวนี้ เซียนเฒ่าเอาจริงนะครับ มาเป็นยังไงนะครับ ระดับเซียนยังไงเขาก็มีรูปแบบที่ มีหลักการ หลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับ รูปแบบนี้เซียนเฒ่าทำไงนะครับ เป็นนักสู้สุรินทร์ นะครับ ด่านที่หนึ่ง นะครับ ดูชั้นเชิงกันพอสมควร โดยเฉพาะนักสู้สุรินทร์นะครับ ไปสู้กับระดับปรมาจารย์เซียนเฒ่านั้นจะต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับโอ้ นี่ครับเซียนเฒ่าก็จะมีลักษณะการ ลักษณะฝีมือนะครับเล่นให้ชมให้สวยๆงามๆนะฮะ จากการแลกนะฮะ กินให้สวยๆกินแล้วครับแลกกิน3นะครับ กิน3นะครับแต่ว่าหมากเขาไม่ได้เปรียบอะไรหรอกครับแต่ว่า ทำให้เกม สวยนะครับหรือว่า ฝีมือ หรือชั้นเชิงแล้วแต่นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรที่ จะปราบ นักสู้สุรินทร์นะครับในด่านที่หนึ่งนะครับ นักสู้สุรินทร์ก็คง ระมัดระวังตัวเองเอาแลกไว้ก่อนนะครับยังไงก็ เอาให้มันรูปเกมเสมอไว้ก่อนนะครับ เนี่ยต้องเอางั้นนะครับกับเซียนระดับเซียนเฒ่านะครับ เล่นเผลอๆนี่ก็ พลาดได้นะครับเอา แนวก่อนเอาเสมอกันนะครับในกระดานนี้ปรับให้เสมอกันครับ กระดานที่2เลยครับ กระดานที่2เมื่อสักครู่กระดานที่1นะครับยังดูชั้นเชิงของเซียนเฒ่าอยู่นะครับ ก็ทำให้ รูปเกมออกมาเสมอกันนะครับ กระดานที่2นี้ มาดู นะฮะ นักสู้สุรินทร์จะมีอะไร มาแสดง ให้เซียนเฒ่าเห็นไหมครับ ออกเกมได้สวยนะครับ นะครับ เซียนเฒ่าก็จะมาตา20แล้วก็ สุรินทร์ไปตา19นะครับแล้วก็คงจะ แลกนะฮะนี่ลักษณะของ หนุ่มสุรินทร์ นะฮะตอนมาเทสก็ทำแบบนี้แหละครับ ก็ ในกระดานที่2นี้ หนุ่มสุรินทร์ได้เปรียบแล้วนะครับได้เปรียบเพราะว่า ออกในรูปเกมนี้เห็นหลายครั้งที่เซียนเฒ่าจะ พลาดนะครับในลักษณะนี้ถือว่ากระดานนี้เซียนเฒ่า เริ่มพลาดนะครับแต่ว่าจะแก้ได้ไหม หนุ่มสุรินทร์ก็จะ รีบเดินเข้าฮอตนะครับ นะฮะเดินเข้าฮอตเซียนเฒ่าก็จะเข้าแต่ว่าเข้าไปเพื่อถูกแลกกินก็ ฮอตก็ ความหมายไม่มี อะไรมากนะครับ ไม่สมกับที่เป็นฮอตนะครับนะแลกกินแล้วนะครับก็ ไม่กินแล้วก็กินคืนเนี่ยกิน เรียกว่ากินหมากของเซียนเฒ่าไปแล้ว แล้วมานะครับแลกนะฮะกระดานนี้เซียนเฒ่าเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเซียนเฒ่านี้ ลักษณะนี้นักสู้หรือว่าผู้แข่งขันหลายท่านนะครับจับทางตรงนี้ได้ ในกระดานที่2นี้ ถือว่า เซียนเฒ่าพลาดนะครับถือว่าเซียนเฒ่าพลาด นะครับก็คงจะไล่กินหมากตัวนี้นะหมากตัวนี้วิ่ง เดินมาที่ ตาที่24ก็โดนเซียนโดนหนุ่มสุรินทร์นะครับนักสู้สุรินทร์ กินฟรีนะครับ ชมไปก่อนนะครับว่าเซียนเฒ่าจะมีอะไร พิเศษไหมครับ ไม่มีแล้วครับ ลักษณะนี้โดนสกัดหมดแล้วครับ โดนสกัดไป เดินมาที่ ตา 20 ก็โดนสกัดอีกนะครับคือสรุปแล้วกระดานที่2นี้ นักสู้ สุรินทร์นะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำอย่างแน่นอนนะครับ ครับ นักสู้สุรินทร์ ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่3ครับ หนุ่มสุรินทร์ได้แสดงฝีไม้ลายมือให้เซียนได้เห็นแล้วนะครับ เซียนเฒ่าจะจัดการหนุ่มสุรินทร์ยังไงนะครับเพื่อให้ รักษาหน้าตาของเซียน ตามรูปเกมเห็นบอกว่าเซียนจะเอาจริงนะฮะ จะเป็นยังไงนะเอาจริง หนุ่มสุรินทร์ก็ พยายามเดินรัดกุมที่สุดแล้วนะครับ แบบนี้เซียนเฒ่าก็จะเดินฉีกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับทำให้หนุ่มสุรินทร์จับทางไม่ได้นะครับ เนี่ย เซียนเฒ่ายังไงก็คือเซียนนะครับ สกัดกั้นสกัดไม่ให้เดินผ่านเส้นนี้นะครับ รูปแบบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับนักสู้สุรินทร์นะครับ ตรงนี้แหละครับที่จะ เริ่มเหนื่อยแล้วนักสู้สุรินทร์นะครับ เซียนเฒ่าก็เปิดทาง ที่จะเข้าฮอต โอ้นะครับถ้าเซียนเฒ่าเข้าฮอตแล้วก็ แทบจะว่าจบก็ว่าได้สำหรับ นักสู้สุรินทร์นะครับ เข้าฮอตไปแล้วก็กินนะครับ กระดานนี้ก็ ต้องยกให้เซียนเฒ่าแล้วครับ เพราะเซียนเฒ่ามีฮอต แล้วก็จะมีฮอตอีกตัวหนึ่งครับ เดินไม่เป็นที่เป็นทางแล้วสำหรับหนุ่มสุรินทร์นะครับ ก็กำลังจะถูกแพ้ถูกจับแพ้นะครับ โดนกินฟรีนะครับ กระดานนี้คงจะ แพ้อย่างเละเทะนะครับสำหรับหนุ่มสุรินทร์ นะครับ เป็นเซียนเฒ่านะขึ้นตามตีเสมอ 1-1 ครับ มากระดานที่ 4 กระดานสุดท้าย สำหรับแมตช์นี้นะครับ ตั้งไว้ 4 กระดานนะครับ แพ้ชนะก็เอาไว้ 4 กระดานนี่แหละ หนุ่มสุรินทร์จะต้องแตะแสดงฝีไม้ลายมือ ให้ดีขึ้นนะครับ มาบุก เยือนบ้าน เซียนเฒ่าหรือว่า หมากฮอต AI นะฮะบ้านของเซียนเฒ่านี้มาบุกทั้งทีนะครับ ถ้าแพ้กลับไปก็ต้องไป ตั้งต้นใหม่ไปศึกษาวิทยายุทธใหม่นะครับค่อยมาใหม่นะครับ เปิดไว้ให้เสมอนะเปิดไว้ให้ นักสู้มาแข่งขันเสมอนะครับสำหรับ ช่องมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ โอ้โหไปเป็นรูปเป็นแบบแล้วสำหรับหนุ่มสุรินทร์นะครับ นักสู้สุรินทร์ นะครับก็ กระดานนี้ไม่ค่อยสวยนะครับสำหรับนักสู้สุรินทร์ เซียนเฒ่านี้เล่น เหมือนจะเล่นงาน หนุ่มสุรินทร์นะครับ ดูครับก็ หนุ่มสุรินทร์ก็จะ พยายามไป ต่อแต่ว่า มันก็ไม่มี ตัวไหนที่จะเดินได้ที่ดีเพื่อป้องกันตัวนะครับ ก็ต้องสังเวยฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ เซียนเฒ่านี้ เงียบเอาการนะครับ หนุ่มสุรินทร์จะยังไงเข้าฮอตตรงไหนนะครับ เข้าพลาดนะฮะถ้าเข้าพลาดก็จบนะฮะ หนุ่มสุรินทร์ตัดสินใจอ้าวนั่นนะครับเข้าไปนั้น ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ พลาดอย่างแรงนะครับถูกสกัดไว้เรียบร้อยนะครับหนุ่มสุรินทร์ก็ เป็นฝ่าย กำลังจะ พ่ายแพ้ต่อ เซียนเฒ่านะครับ นะครับ เป็นเซียนเฒ่านะครับ ชนะ 2-1 ในแมตช์นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ